สวัสดีทุกคนครับ อยู่กับผม MARK BREAKER เกมเมอร์กับเกม Alchemy Star นะครับวันนี้ครับผมจะมารีวิว Leona นะครับเป็นหนึ่งในตัวละครที่หลายๆคนเนี่ยสงสัยกันนะครับว่าเก่งจริงหรือเปล่านะครับด้วยความที่ Active Skill เนี่ยคล้ายๆกับนางเอกอย่างไว้นะครับและในส่วนของ Chain Combo เนี่ยก็ดูไม่ไกลสมกับเป็น Sniper เลยนะครับก็เลยอาจจะทำให้หลายๆคนรู้สึกว่าเอ๊ะควรจะปั้นหรือไม่ปั้นดีนะครับเดี๋ยวเรามาหาคำตอบไปพร้อมๆกันในคลิปนี้เลยครับถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูกันเลย
Is not in her. She's a diamond, I'm the rough.
ถึงแม้ว่า Leona นั้นจะเป็นตัวละครประเภท Sniper นะครับ แต่ว่าการสร้างความเสียหายระยะไกลนั้นอาจจะไม่ใช่จุดเด่นของ Leona ครับ แต่ว่าจุดเด่นของ Leona จะคืออะไรนั้น เรามาเริ่มต้นกันที่ Active Skill กันก่อนเลยดีกว่านะครับ ซึ่งหลังจากที่เราทำการกดใช้งาน Active Skill แล้วจะทำการสร้างความเสียหายจำนวน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ damage ห้า ครั้งให้แก่ศัตรูแบบสุ่มนะครับ และหากมีกระเบื้องสีแดงอยู่บริเวณโดยรอบนะครับ ก็จะทำการสร้างความเสียหายเพิ่มเติมได้อีกนะครับ โดยกระเบื้องสีแดงหนึ่งแผ่นเนี่ยก็จะทำการสร้างความเสียหายเพิ่มเติมได้อีกจำนวนหนึ่งครั้งครับ ในส่วนของ Chain Combo นะครับ หากเราทำการลากกระเบื้องตั้งแต่ สอง ช่องไปจนถึง สิบเอ็ด ช่องนะครับ ก็จะทำการสร้างความเสียหายตั้งแต่ หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ damage ไปจนถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ damage ตามลำดับครับ นอกจากนี้นะครับ stack Burn หนึ่ง อันนะครับ ก็จะทำการเพิ่มนะครับเปอร์เซ็นต์ damage ให้กับ Chain Combo อีกเป็นจำนวน ห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันครับ ดังนั้นยิ่งมี stack Burn เยอะเท่าไหร่ ก็จะยิ่งทำให้ Chain Combo รุนแรงมากยิ่งขึ้นเท่านั้นครับ ซึ่งในส่วนของระยะการโจมตีของ Chain Combo นั้นก็สามารถดูได้จากรูปที่ผมขึ้นโชว์อยู่ในคลิปนี้ได้เลยครับ มาต่อกันที่ระบบ Breakthrough หรือว่าการปลดล็อกดาวน์กันบ้างนะครับ โดยขั้นที่ หนึ่ง นั้นจะทำการเพิ่มพลังชีวิตจำนวน สองร้อยห้าสิบ หน่วยครับ ขั้นที่สองนะครับจะทำให้เราสามารถกดใช้ Active Skill ของ Leona ได้เลยทันทีตั้งแต่เริ่มเกมนะครับ ขั้นที่สามครับจะทำการเพิ่มพลังชีวิตจำนวน สองร้อยห้าสิบ บวกกับอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ ของ Basic Max เอช พี ครับ ขั้นที่สี่ จะทำการเพิ่มพลังป้องกันนะครับจำนวน สามสิบ บวกกับอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ ของ Basic Def และขั้นสุดท้ายนะครับจะทำให้ Active Skill นั้นสามารถนับกระเบื้องสีแดงบริเวณรอบตัวของ Leona ได้กว้างมากยิ่งขึ้นครับทำให้ Leona นั้นสามารถสร้างความเสียหายให้กับศัตรูได้เพิ่มมากยิ่งขึ้นอีกสูงสุดถึง สิบสอง ครั้งด้วยกันครับ และสำหรับส่วนสุดท้ายนะครับก็คือส่วนของ Equipment ที่จะทำการปลดล็อกหลังจากที่เราทำการ Ascension Leona นะครับ ซึ่งในส่วนของรายละเอียดของ Equipment Skill นั้นก็คือการโจมตีแบบปกติเนี่ยจะมีโอกาส สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับที่จะทำการเรียกมังกรไฟเนี่ยออกมาทำการโจมตีศัตรูครับ ซึ่งมังกรไฟตัวนี้จะทำการสร้างความเสียหายเท่ากับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีพื้นฐานของ Leona ครับ นอกจากนี้นะครับก็จะทำการมอบ Stack Burning นะครับให้กับศัตรูตัวนั้นด้วยเป็นระยะเวลาจำนวน สอง turn ด้วยกันครับ ซึ่งการอัปเกรด Equipment นะครับอาจจะไม่ได้เพิ่มในส่วนของ damage ของมังกรไฟ แต่ว่าจะทำให้มีโอกาสที่จะเรียกมังกรไฟออกมาโจมตีเนี่ยได้บ่อยมากยิ่งขึ้นครับ มาดูในส่วนของภาพรวมกันบ้างนะครับ ซึ่งข้อดีของ Leona นั้นก็คือสามารถที่จะสร้างความเสียหายได้แบบหลายครั้งครับ ยิ่งมีกระเบื้องสีแดงรอบตัวมากเท่าไหร่ ก็ยิ่งสามารถที่จะสร้างความเสียหายได้หลายครั้งมากขึ้นเท่านั้นครับ นอกจากนี้นะครับ chain combo เนี่ยยังสามารถที่จะสร้างความเสียหายได้ค่อนข้างรุนแรง และยังมีโอกาสที่จะเรียกมังกรออกมาช่วยโจมตีได้อีกด้วยนะครับ ก็ยิ่งจะทำให้การเสริม damage นะครับให้กับ chain combo เนี่ยรุนแรงมากยิ่งขึ้นไปอีกครับ สำหรับข้อดีอีกเรื่องนะครับก็คือ Leona นั้นใช้กระเบื้องในการ chain combo เนี่ยไม่เยอะมากครับ เริ่มต้นที่ สอง ช่องเท่านั้นทำให้ค่อนข้างที่จะเหมาะกับการเอาไปเป็นกัปตันทีมครับ แต่ในส่วนของข้อเสียนั้นก็มีเหมือนกันนะครับ เรื่องแรกเลยก็คือระยะการโจมตีของ chain combo นั้นไม่ไกลเลยครับ หากเทียบกับตัวละครประเภท sniper ด้วยกันแล้ว อีกทั้งนะครับการเรียกมังกรออกมาโจมตีนั้นก็ไม่ได้สร้างความเสียหายรุนแรงมากเท่าที่ควรนะครับ จริงๆเนี่ยควรที่จะต้องเรียกออกมาได้เลยแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไม่จำเป็นที่จะต้องสุ่มเรียกเลยด้วยซ้ำไป และการที่จะทำให้ damage chain เพิ่มขึ้นนั้นก็ต้องมาลุ้นกันอีกทีนึงนะครับว่าจะทำการเรียกมังกรออกมาแล้วก็ทำให้เกิด stack burn ได้หรือไม่นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับปัญหานี้เนี่ยก็สามารถแก้ได้ง่ายๆครับด้วยการใส่ตัวละครธาตุไฟตัวอื่นๆที่มีความสามารถในการมอบสถานะ burn ให้กับศัตรูเนี่ยมาช่วยครับอย่างเช่นยูริเอลเป็นต้น และก่อนจะจากกันไปนะครับ หากใครที่ชื่นชอบคลิปนี้รวมไปถึงคลิปอื่นๆที่อยู่ใน playlist ของ Alchemy Star นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์ หรือว่าสมัครสมาชิกเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมได้นะครับ และสำหรับวันนี้ครับ ผม MARK BREAKER Gamer ต้องขอตัวลาไปก่อน เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ